โพรัตน์หรือว่าดูเล็ก ครับ อีกแล้วครับ ขอบคุณขอบคุณ นี่นะครับโอ้โห ขยับไปเรื่อยๆนะนี่ครับ เฉลิมฉลองวันนี้ ได้รับตำแหน่งครับนายใหญ่ของเรา สมพร หงโพรัตน์ หรือว่าหนูเล็ก ที่ปรึกษาประธานคณะกรรมการธิการการท่องเที่ยวและกีฬาสภาผู้แทนราษฎรโอ้โห เหยียบหัวตัวสามอีกแล้วเอ้ยโอ้โหไปจับไม่ตาม เอ้ยด้านบนว่ายังไง ด้านบนเมื่อกี้จับชูเฮ้ยชูไม่พอเอาเหยียบหัวอีกตัวเล็กยืนไม่ยืนยืนไม่ยืนต่อเงินต่อทองโอ้โหขอเสียงตบมือครับเหยียบหัวสองตัว ว่าขยับใจเย็นๆตอนนี้ เฉลิมฉลองตำแหน่งนายใหญ่นี่ครับ แสดงความเป็นสิริมงคลให้นายใหญ่เรา มีสุขภาพแข็งแรงบริวารมากมายครับทำการค้าเจริญรุ่งเรืองภาษาจีนเขาบอกเซ็กอี้ฮอตัวทังตัวทังนะมั่งมีสีสุขครับโอ้โหขอบคุณครับเสียงตบมือให้นะครับสิงโต นะนี่ครับ มาแสดงความเป็นมงคลครับสำหรับวันเกิด